สวัสดียามเช้าครับ บรรยากาศ ช่วงนี้ก็ประมาณ ตี 5ครับ วันนี้เรามาดูคู่แฝดนะครับ แฝดคนละฝานะครับ จะใช้ต่อหรือจะขายดีครับคันนี้ครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เนี่ยคันแดงเนี่ยคันเนี้ย แดงกับส้ม มันก็คือกันแหละบักท็อปบักห้านี่ ก็ อันนี้ก็ ทีมงานเคซิบัสไทยแลนด์นะครับ ก็อาจจะ ทำคล้ายๆกันนะครับ มันก็ดูทรงก็320เหมือนกันครับแต่คนละเฟืองนะครับ คนละเฟือง ก็แต่ละคันก็นี่นะครับ ก็ ทรงคนละสไตล์กันเลย กระบะตัวนี้จะเตี้ยกว่าคันนี้แต่คันนี้จะได้น้ำหนักเยอะกว่านะครับ ตามน้ำหนักก็31ตัน อันนี้ได้เท่าไหร่29ใช่ไหม
29 ครึ่ง
29 ครึ่งนะครับกับ31ครึ่งนะครับ ก็ดูกระบะดูทรงครับ คันนี้จะสูงกว่า ประมาณ2ริ้ว ถึง3ริ้วครับ คันนี้ก็พ้นจากหัวประมาณ2ริ้วครับ2ริ้วถึง3ริ้วนี่แหละ จากหัวกระบะไป ก็ ใครจะเอาก็น่าจะ ตามนั้นครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ
ขายแม่บอกให้หมด
ใครจะซื้อก็ขายครับ บอกตรงๆเลยใครซื้อก็ขายครับ
เอากันคุณหนาเลยวะต้องไปถึงหมดเลย
เนี่ยชุดแต่งก็ประมาณนี้ครับกระจก ประมาณ50บานนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้ครับกระจก ชุดแต่งไม่มีอะไรมากไฟ2ชั้นครับ ไฟ2ชั้น นะครับ บังฝุ่น ยางก็เปี้ยครับ นี่ครับ กระบะ ก็ประมาณนี้ครับ โอ้ยดูมันใส่มันให้กู โอ้ ดูอะข้างหลัง ไม่ยอมใส่ให้กันเลยเว้ย
เอาเตลิดน้ำหนักเนาะเทออกกันเนาะ
มันเกินน้ำหนักแล้วมันเทออก แทนไอ พอตักหลังแทนที่จะใส่โอ้ตายเลย นี่ข้างหลังยังไม่ได้เจาะทำที่เกาะบังฝุ่นเลย ต้องทำที่เกาะบังฝุ่นด้วย ใจผมอยากทำสองแผ่นแบบเนี้ย เนี่ย จะสวยกว่า แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ชอบแล้วแต่สไตล์ อันนี้ก็กระบะทึบ ก็ ประมาณนี้ครับ รถอยู่บุรีรัมย์นะครับรถอยู่บุรีรัมย์ ถ้าขายถ้าซื้อก็จะขายนะครับ ถ้าซื้อ โทรมาคุยกันได้นะครับรถอยู่บุรีรัมย์ รถอยู่บุรีรัมย์อันนี้ก็มาวิ่งงานเที่ยวแรกนะครับ เอามาวิ่งทดลองงานก็โอ้โหใช้ได้ครับ ปูดปาดปูดปาด อันนี้เอามาจากเสียตั้มนะครับ นี่เอามาจากอูเสียตั้มนะครับ เสียงท่อไม่ต้องสืบครับหอน ปู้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  เครื่องก็ กิ๊กอยู่ครับเครื่องนี้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่เครื่องไฟก็ ใต้ท้องก็จะเป็นสีขาวนะครับสลับกับไฟเลี้ยว ภายในนะครับ ภายในบางคนยังไม่เคยเห็นเนาะ ภายในก็ประมาณนี้ครับ เนียบครับ นี่กิ๊กเลย นี่ภายใน ก็สวยครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูภายในครับ นี่ก็จะเป็นเด็กรถนะครับเด็กรถ บัตรเพลงสนามเบิร์ดไอเอง นี่ครับภายใน
เรื่องนอนแบบ
เนี่ยภายในสวยครับ ภายในเนียบบ้างเลย นี่ครับ กล่องฟิว แล้วก็ GPS ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย นะครับนี่หน้าปัด
ขายครับขาย
นี่นะครับ300,000 โลครับ 300,000 โล รถใช้งานนะโอ้ อันนี้อะไรเนี่ยเบิร์ด ฝุ่นตัวนี้ ห้วย ถ้าไม่เปิดแฟลชไม่รู้นะว่าเป็นฝุ่น หัวเกียร์ดูครับไทเทครับไทเท หัวเกียร์ไทเทสวยงามครับสวยงาม สวยงามมากเลย
ดึงไปดูครับ
เนี่ยตัว ในลูกก็ ไทเทเหมือนกัน ไทเทเบรกมือต้องตั้ง ก็ถ้าใครจะมาซื้อต่อก็อาจจะ แถมบังฝุ่นมาอีกนะครับ แถมบังฝุ่น ไม่เอาออกนะครับ แล้วก็ ถ้าจะเอาก็เดี๋ยวจะแถมเตรไปให้อีกครับ สักตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเอาไปต่อสายลมสายไฟเอาเองแล้วกัน แถมแต่ซื่อๆแบบ นี่ครับ กระบะ ก็สูงประมาณ2 เมตรได้ไหม1 เมตร ประมาณ2 เมตรนะครับ กระบะตัวนี้2 เมตร 5ตัวนี้เบสสูงนะครับ ก็ใครสนใจก็ ลองโทรมาสอบถามได้ที่ 0832645541 นะครับ ซื้อมาแล้วขายเลยครับ ก็ซื้อรถมาขายเนาะ ก็ต้องขายเลย อันนี้เรามาใช้งานก่อนนะ ใครจะเอาก็ตามนั้นนะครับ ตามนั้น ใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับรถอยู่อำเภอบ้านกรวดตอนนี้ผมก็วิ่งงานเอง นะครับวิ่งงานเองขับเองนะครับ ขับเอง ซื้อมาใช้ก่อน ว่ามันมีอะไรผิดพลาดอะไรยังไงก็เราสามารถบอกลูกค้าได้นะครับเพราะเราใช้งานเองนะครับ จะขาย ดีหรือว่าเอาเก็บไว้ใช้เอง ก็ตัวนี้ก็320ก็จะมีสูตรนะครับสูตรของการทำให้ รถวิ่งนะครับก็มีสูตรอยู่เหมือนกันนะครับมีสูตร1688นะครับ <laughs> คันนี้ก็จะเป็น ทีมงานไม่ซิ่งก็สายครับร่ำไร ตอนแรกผมก็ว่าจะ ติดสติกเกอร์ให้เหมือนคันนี้ครับ แต่ผมไม่ทำช่องฟิล์มเหมือนอย่างนั้นนะ
ยัง
แต่ผมไม่ทำช่องฟิล์มเหมือนอย่างนั้นบ้านนอกนะครับฟิล์มอย่างนั้นนะครับ
เฮ้ยแกะทิมมันนี่แล้วครับ เขาจะแกะออกอยู่อ่ะ
<laughs> ฟิล์มอย่างนั้นบ้านนอกนะครับเราต้อง ดำทึบอย่างนี้นะครับ
พูดกับหลังขั้ว
เราต้อง
นี่ไปมุมนี้ครับนี่
จัด ฟิล์มดำ6 ล้อคันนี้ก็จะขายนะครับเห็นเจ้าของบอกว่ามัน วิ่งแรงเกินไป
เขาจะไปเอาฮิโน่210
ใช่ใช่ มันเก่าเกินไปครับเขาก็เลยจะขายนะครับคันนี้
โอ้บาปหลาย
หกล้อคันนี้ก็หัวเถิกเหมือนเจ้าของรถนะครับดูครับ <laughs> หัวเราะกิ๊กไอ้นี้เรารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยผมขับรถพ่วงสมัยแต่ก่อนครับ
ก็จะตามหำบ่
กี่ปีแล้ว10 กว่าปีแล้วเนาะ
โจ้โจ้สิตายแล้วเนาะรุ่นที่เดือนแล้ว
เนี่ย ทีมงานเนี่ยวิ่งตั้งแต่ตอนผมอยู่ตั้งแต่ผมสมัยผมขับรถพ่วงใหม่ๆเลยเอาดั้งเดิมเลยเอา ตั้งแต่โรงเป้งนี้ยังไม่เกิดครับตั้งแต่ตรงนี้เป็นทุ่งนานะครับสมัยแต่ก่อน สุดยอดนะครับ ก็ ทั้งที่ผมก็หยุดไปนานแล้วยังไปเจอกันอีก
นี่เปลี่ยนไปในแล้วนี่เจ้าของใหม่นี่
โอ้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนป้ายแล้วต้องไป ใส่ข้างบนเอี๋ยวลั่นทุ่งครับ เชิบ ยาวไปแน่นอน โอเคครับถ้าใครสนใจก็ตามนั้นนะครับตามนั้นครับตามที่บอกนะครับสภาพสวยครับใช้ได้ครับโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ยังไงก็รอชมคลิปต่อไปนะครับใครอยากได้ก็ผมมีสูตรนะครับ อยากแรงอยาก ยังไงก็ บอกได้ครับ320สอบถามกันได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ